สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่ลิซ่า BLACKPINK ปลื้มศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์มอบโล่เชิดชูลิซ่าเรียกได้ว่ากลายเป็นซุปตาระดับที่หลายคนต้องรู้จักสำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลลิสามโนบาลสาวไทยที่ไปโด่งดังเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีจนมีชื่อเสียงระดับโลกแถมยังฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่ตั้งแต่ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวออกมาทำเอาแฟนๆหลายคนยกให้เป็นไอดอลและอยากเก่งเหมือนลิซ่าล่าสุด สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลิซ่าก็ยังปังไม่หยุดเมื่อดร.สัมมนาการบุญเรืองศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ได้ทำพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติให้กับลิซ่า BLACKPINK ที่ได้ทำคุณประโยชน์ด้านการสนับสนุนการศึกษาและเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชนของจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีคุณแม่จิตทิพย์คุณแม่ของลิซ่ามาเป็นตัวแทนรับมอบโดยลิซ่ายังผลักดันให้โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเกาหลีเพื่อการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศร่วมกับค่าย วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของลิซ่าประเทศเกาหลีใต้ด้วยการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ K-pop ห้อง Creative Room และห้องมัลติมีเดียและจัดหาครูสอนเต้น K-pop มาสอนให้นักเรียนในโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมและผู้ที่สนใจในโครงการ Korea Good How to Project in Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยนายอีอุกฮอนเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยเป็นประธานในพิธีด้านคุณแม่จิตทิพย์ก็เปิดเผยความรู้สึกว่าดีใจอย่างสุดซึ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ลืมและสนับสนุนน้องลิซ่าซึ่งบุตรสาวได้ฝากความขอบคุณมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนและขอสัญญาว่าจะไม่ลืมบ้านเกิดบุรีรัมย์อย่างแน่นอนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ